สบายดีพบกันกับพระเจ้าอาจารย์ผู้สวรรค์เมื่อนี้เราจะมาแชร์เทคนิคง่ายๆที่หลายคนอาจพลาดไปหลายคนบึ่งบ่เห็นหลายคนมองข้ามมีหลายๆปัญหาทุกคนที่เริ่มธุรกิจออนไลน์แล้วคิดว่าตัวเองเฮ็ดบอได้ คิดว่าตนเองบอมีเวลาคิดว่าตนเองบอมีความสามารถเพียงพอตัวนี้เขามาเิ่งกันเลยเนะเาะเฮาบอต้องเอาสิ่งต่างๆที่เฮายกขึ้นมานั้นให้มันเป็นขอ้ออ้างในการลงมือเ็ดสิ่งใหม่ๆถ้ามือนี้เฮาบอลงมือเ็ดสิ่งใหม่ๆแล้วเขาจะหวังที่จะได้ผลอับใหม่ใหม่ได้แนวได้ม่นบอกทุกคนมือนี้ทุกคนพร้อมอยากให้ออกมาทุกคนออกมาเ็ดสิ่งที่เฮาต้อ บอกว่าจะเป็นเหตุเวียกเหตุธุรกิจเหตุอย่งต่างๆเนาะอยากให้ทุกคนเปิดใจและออกจากคอมฟอร์ตโซนที่ฮาอ,อยูเนาะอ่ะให้ออกมาเหไปเหตุตามความฝันฮาทุกคนมีความฝันทุกคนมีเป้าหมายอยู่ที่ว่าฮาจะกล้าตัดสินใจหรือบอ่ถือว่าอยากให้ทุกคนตัดสินใจลองเบิ่งเนาะเวียกออนไลน์บบแมนเวียทช่ยางเวียกออนไลน์ทุกคนเหตุได้ทั่วโลกเนาะทุกประเทศสามารถออนไลน์ ล้มกันปรึกษาค้าขายทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้อยากให้ทุกคนเปิดใจเปิดโอกาสภายเบนคลิปนี้จงลุกขึ้นมาเปิดใจเพิ่มพลังปลุกไฟตัวเองขึ้นมาทุกคนมีขออนบัตพลังงานที่อยู่ในตนตัวที่อยู่ในตอนเองจงดึงมันออกมาใสให้เกิดประโยชน์หลายที่สุดเท่าที่จะลายได้ยาสูเก็บมันไว้ยาสูมกมันไว้เก็บไว้โดนลายพลังงานในตัวเราไฟนในตัวเรามันจะมอดลงะฉะนั้นคนเปิดใจ เปิดโอกาสรับออกพลังใหม่ๆเข้ามาเขาต้องคิดนะคิดดีคิดบวกคิดว่าเขาเหตุได้นะเขาคิดว่าเขาเห็ดได้คิดว่าาทำได้เขากัดจะเห็ดได้ถ้าเขาคิดว่าเขาเหตุบ่ได้เขาคิดว่าย่ำแดดเขากับเมื่อยย่ำแด่เขากับบ่มีพลังงานย้ำแด่กับท้อแท้แน่นอนเขากัดจะเหตุบ่ได้ที่นี่สําคัญก็คือหมายเส้นนะทุกคนหมายเซ้เนาะคือความคิดความคิดเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนเนาะคือข้าพเจ้าได้โพสลงไปเนาะไผ่ที่มาก คลิปวิดีโอบุกพลังให้กับน้ำใจอย่าลืมกดไลค์กดซับสไครป์กดติดตามซ่องกดติดตามขับาเจ้าไว้เนาะแล้วจะมาพบกันกับวิดีโอใหม่ๆวิดีโอที่ปุกพลังลุกไฟในตัวเจ้าขึ้นมาเนาะแล้วเจอกันคลิปต่อไปคลิปนี้มาเบาๆปุกพลังงานขึ้นมา่อนไพมากกดติดตามไปเลยพลังงานมาแล้วเริ่มมาแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปบายบาย